โอ้ คือขายแต่เช้าแต่ค่ำ ฮะ ว่า
ให้มันได้ขายไว
ขายได้ขายไว้
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้ว อ่ามื้อนี้ก็ผ่านมาเห็นเด็กน้อยขายของอีกคือเก่าเนาะ ว่าขายอย่างได้แต่เช้าแต่เที่ยวได้นี่ สบายดีจังล่ะ
บาย
ยกมือขึ้นแน่สบายดีโดยโดยโอ้ คือขายแต่เช้าแต่ค่ำ ฮะ ว่า
ให้มันได้ขายไว
ขายได้ขายไว้
โดย
โอ้หลายดีเนาะดอกบัวเพิ่นกะ มีดอกบัวกับหยังอันนี้น่ะ
มักต้อง
หมักต้องให้หมักต้องนะ โอ้นี่บ่
โดย
โอ้ หมักต้องก็ตากแดดจนว่าเหี่ยวมันจักน้องหลานี่บ่
โดย
<laughs> เออ อันนี้ซื้อบ่หมักต้องนะ
เอามาแต่บ้าน
มาแต่บ้าน
โดย
อ๋อ อันดอกบัวนี่ได้สหำ
มัดชีพัน
ซื้อบ่
โดย
ไปซื้ออยู่ไสเนี่ยดอกบัวนะ
ชื่ออยู่หน้าใต้
หาใต้อ๋อ
โดย
แบบไปซื้ออยู่ในหนองเพิ่นบ่
โดย
โอ้มัดสิบพันเนาะ
โดย
ได้ขายจังมัดได้หำมื้อนี้
ได้ขาย
ฮะ
ได้ขายหลายหมัดอยู่
ได้ขายหลายมัดแล้ว
โดย
โอ้รถเพิ่นจอดหลายคันอยู่บ่
ได้อยู่
อืมขายกับน้องสองคนเนาะ
โดย
โอ้ บ่ได้ดำไร่ดำนาบ่หำก็ยังได้ขายอันดอกบัวอยู่
ฮักกะวานก้า
หากะวานก้า
โดย
โอ้ก้ายังบ่ยาวเนาะ
โดย
<laughs> มาขายของอ่ะสองคนนะน้องเนาะน้องเอ้ยขายดอกบัว อันอันมุงเพิ่นกะ
โอ้ทีมงานอะไรวะเนี่ย
ขายสองคน ให้น้องพี่น้องเอ้ยอันมุงเพิ่นก็เป็นสระนี่แหละ กั้งห่มเนาะ นั่งอยู่นี่บ่ฮ้อนแดดว่าหำบ่ได้อันส้นห่มส้นหยังบ่นี่นะ
ชนชนให้สาร
ส้นในนี่นะ
โดย
โอ้ ถ้าฝนตกเด้ซะ
ฝนตกกับเขาใน
ฝนตกเข้าใน
โดย
อืมบ่แม่นว่าเอากันจ้องอันขาย กั้งขายคืออันขายจิรอตอนนั้นเด้ <laughs> ฝนตกก็เข้าห่มเนาะไอ้เข้าอันส้นเขาพุ่นแหละในเรือนพุ่นเนาะ
โดย
อ๋อ นี่ขายดอกบัว แล้วจักพันได้ขายมื้อนี้น่ะ
จะ
ฮะ
จะ
บ่ฮู้ซ้ำ
โดย
โอ้ อันนี้น่ะเจ้าไปไปรับมาเองนี่คือแม่จะบ่ไปเอามา
โดย
อ๋อแม่เนาะ
โดย
โอ้ แต่ว่าแต่ว่าเจ้าเป็นคนอ่ามาขายกับ น้องเนาะ
โดย
โอ้ โดยโดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่หำมื้อนี้
ยัง
ยังบ่มีแนวกินบ่
โดย
โอ้แต่เช้าพุ่นบ่น่ะ
โดยเช้าอะกินแล้ว
ได้หยังกินตอนเช้า
แจ่วเห็ด
เจียวเห็ด
โดย
โอ้โหเฮ็ดกับเจียวได้เนาะเจ้าเฮ็ดหยังหำ
แจ่วเห็ดเฟือง
เจียวเห็ดเพืองโอ้โดยโดยโดยกินข้าวแล้วก็พากันออกมาขายของเนาะ
โดย
อืมโดยร้อนซ้ำมื้อนี้ก็แดดซ้ำส้นอยู่ในร่มก็ร่มอันสาดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยก็บ่มีอ่าแพตังเนาะก็เลยเอาสาดมาเฮ็ดร่มกั้งดอกบัวพอได้อ่าส้นขายของกับน้องหล้าเพิ่นสองคนขายมีหมักต้องนำเนาะใช้หมักต้องน้องหล้ามาเบิ่งดูอ๋อถุงนี้ได้หมักต้อง
โดย ถุงห้าพัน
ถุงห้าพัน
โดย
โอ้ห้าพันแต่ว่ามันร้อนแดดเหงื่อมันจนออกบ่ได้นี่ <laughs> ส้มบ่นี่
ส้ม
ส้มอืมสำหรับอ่ากินส้มกินเมี่ยงเนาะ
โดย
อันนี้อืมอันนี้สุกคักอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยหมักต้องอืม
ทิ้งไว้นั่นแหละ
<laughs> น้องหลาได้ขายคุมื้อบ่นี่
โดย
อ๋อเบิดอยู่บ่แต่ละมื้อนี่
บางมื้อก็บ่เบิด
บางมื้อก็บ่เบิด
โดย
โอ้มีแต่ดอกบัวนี่บ่ติตอนนี้
โดย
อ๋ออันแมงจิรอน่ะบ่ได้ไปขุดน่ะบ่
บ่
อืมมันเบิดแล้วบ่หรือว่าเราบ่ได้ไป
บ่ได้ไป
อ๋อคันไปก็ไปสองคนกับน้องนี่บ่
โดย ลางเทื่อก็แม่
ฮะ
ลางเทื่อก็แม่
แม่บ่ไปนะ
โดย
โอ้เจ้านี่มีหน้าที่ขาย
โดย
โอ้แม่เป็นคนไปหาเนาะอ่าให้ลูกมาขายเลยเลยอ่าไร่นาก็ยังบ่ทันได้ดำพี่น้องเอ้ยกล้าทันได้ยาวน้องเพิ่นก็ออกมานั่งขายของริมอ่าทางข้างถนนหนทางคือเก่าเนาะบ่ย้านรถบ่ย้านรางบ่หำนั่งอยู่สิ
ย้าน
ย้านอยู่
โดย
อ๋อเพราะว่ารถแล่นไปแล่นมาก็หวาดเสียวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่ามันสิอ่าเจียกลงมาตอนใดเนาะเพราะว่ามันอยู่อ่าริมถนนเกินเนาะก็นั่งก็นั่งพี่แหละนั่งข้างในนี่เด้อ
โดย
ระมัดระวังแหน่เวลาอ่ารถจอดฝั่งนั้นก็เบิ่งรถเบิ่งรางในเวลาข้ามถนนหนทางรถแล่นไปแล่นมามัวแต่อันอยากฟ้าวขายของบ่เบิ่งอันรถทั้งสองฝั่งโอ้ยอันตรายนะหำเอ้ยเบิ่งรถเบิ่งรางแล้วก่อนก่อนสิข้ามอ่าถนนหนทางเนาะ
โดย
อืมมื้อนี้ก็ข้าวเที่ยงก็ทันได้กินเนาะอืมยังบ่ได้กินข้าวน้ำในก็บ่ได้เอามากินบ่นี่น่ะ
บ่
อ๋อ
อยากกินก็เข้าไปใน
เอออยากกินกันแล่นเข้าไปใน
โดย
อ๋อโดยโดย กินก็แล่นเข้าไปในน้ำในก็บ่ได้ถือมา อ่าก็รถก็บ่ค่อยผ่านปานใดพี่น้องเอ้ยก็โดนๆเทื่อเนาะสิได้อ่าขายเพราะว่า บ่มีรถผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาเพื่อเพิ่นอ่าสิจอดก็ อ่าคันบางบางคันก็บ่ได้จอดเนาะน้องหละ
โดย
อืมเราเราต้องเอิ้นบ่ต้องโบกมือบ่
บ่
อืม คือเรานั่งขายแบบนี้เนาะ
โดย
อ๋อถ้าว่าเพิ่นอยากซื้อเพิ่นก็จอดเอง
โดย
อืม อืม ดอกบัวนี่มีแต่มัดสิบพันเบิดบ่ครับ
โดย
อืม เลย <laughs> ร้อนแดดแรงดีมื้อนี้โอ้พี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกแล้วล่ะเบิ่งทรง เมื่อวานฝนตกบ่หำทางนี้
ตก
อืม อันนี้หากหากะกั้งมื้อนี้บ่อันนี้น่ะ
โดย
อ๋อไผเฮ็ดให้นี่
แม่
แม่เฮ็ดให้
โดย
อ๋อ <laughs> เอาสาดเนาะบ่มีอ่าผ้าตังอ่าผ้าตังพี่น้องแม่เพิ่นเป็นคนเฮ็ดให้เนาะอ่า กกเสาไอ้มัดสาดใส่นี่ อันว่าอันมัด ดอกบัวนี่เด้ไผจะเป็นคนมัดนี่
แม่
มีแต่แม่เบิดบ่
โดย
โอ้มีแต่แม่แบบจัดการทุกอย่างเนาะอันเรื่องอ่า ขายนี่เนาะ
โดย
เสียงรถก็ดังแน่พี่น้องแล่นแรงขนาดแล่นแบบ บึ้มๆบึ้มๆเนาะมันเป็นรถใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม ของทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็แม่เพิ่นอ่าเป็นคนจัดการเองเนาะเพราะว่า อ่าน้องๆนี่คือมีหน้าที่ออกมาขายพี่น้องเอ้ย อ่าอันใส่ถุงใส่หยังนี่แม่เพิ่นเป็นเตรียมให้อันนี้ก็ถุงห้าพันเนาะ แม่นบ่
โดย
<laughs> อันนี้ก็สำหรับอ่าคนมักส้มมักเมี่ยงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวบุญก็สิซื้ออ่าไปอยู่เนาะกินระหว่างทางเพราะว่า อ่า ขับรถก็อยากโนอยากนอนแหน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่ามันอยากนอนเนาะนอนดึกนอนหยังแหน่เพื่อสิได้นอนแต่ละมื้อก็ ก็สิซื้ออ่าส้มซอยนะไปกินในรถในรางพอ ง่วงนอนเนาะ สิอุดหนุนน้องเพิ่นอยู่ซอย ซื้อ กับน้องเพิ่นเพราะว่าน้องเพิ่นเป็นอ่าเด็กขยันพี่น้อง ขยันทำมาหากินรู้จักช่วยพ่อช่วยแม่ ค้าขายเนาะอืมเพราะว่าส่วนหลายก็เด็กน้อยนี่มีแต่อ่านอนอยู่เรือนเล่นเกมอะเนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นคือสิ บ่เคยเล่นเกม โอ้ยรถแล่นมาเลยหัวใจหวาดเสียวพี่น้องเอ้ยเสียงมันดัง <laughs> ก็คือน้องว่าเนาะย้านอยู่เนาะ
โดย
เออ ย้านอยู่รถรางก็แต่ว่าเฮ็ดแล้วจำเป็นเนาะครับ
โดย
อยากได้เงิน เออ ได้เงินแล้วไปเฮ็ดหยังครับ
ไปให้แม่
ให้แม่โอ้ให้แม่เก็บไว้บ่
โดย
อืม โดยโดยแม่เก็บไว้เพิ่นไปซื้อหยังบัดนี้
จะ
อืม ซื้อของอยู่ของกินนี่บ่
โดย
อ๋อ โดยยันว่าเก็บไว้มีแบบมีแนวน้องหล้าอยากได้ บ่ได้มีเนาะ น้องหล้าอยากได้หยังจ๊ะแบบอันอาหาเงินแบบนี้นะให้แม่เก็บไว้
อยากได้ชุด
ฮะ
อยากได้ชุดเสื้อ
อยากได้ส่งเสื้อ
โดย
ส่งเสื้อแบบอ่าใส่ธรรมดานี่บ่
โดย
อ๋ออยากได้ส่งเสื้อใหม่
โดย
อืมก็เลยออกมาขายของ ให้แม่อ่าเก็บเงินไว้ บัดแล้วก็ให้แม่ซื้อเสื้อผ้าให้บ่
โดย
โอ้เลยเลย เป้าหมายคือเพิ่นอ่าออกมาค้าขายก็อยากได้เสื้อผ้าใหม่แหน่พี่น้องเอ้ย อ่าซอย รถแล่นมาบัดใดโอ้ยพี่น้องเอ้ย จนบ่ได้ยินอิหยังเนาะ อ่าออกมาขายของก็ได้เสื้อผ้าใหม่พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็มานำกันอ่า สี่คนพี่น้องเอ้ยมีอ่าบ่าว จันทร์บ่าวเชียงบ่าวยาวเนาะมานำกันเดินทางมานำกันพุ่นแหละก็สิอู้ไปทางพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สิพากันไป เลาะตามถนนหนทาง อ่าพ้ออ่าเด็กน้อยขยันก็ช่วยเพิ่นคนละเล็กคนละน้อยเนาะ ก็อุดหนุน ไป สำหรับคนขยันพี่น้องเอ้ย อืมน้าบ่าวก็สิซื้อซอยอยู่เนาะสิเอามักต้องนำ ต้องนี่ ดู มีแต่สามถุงนี่บ่มักต้องน่ะหรือว่าได้ขายแล้ว
โดย
อืมยังบ่ได้ขายจักถุงบ่
โดย
อ๋อเลยเลยสบายดีอาจารย์
อ้าวสบายดีพ่อพี่น้อง
เลยเลย
โดยอ้าวซื้อหยังซอยน้องเพิ่นเนาะนี่เนาะ
ก็มีอัน ดอก
ต้องบ่
แม่นมีหมักต้อง
โอ้พี่น้อง
หมักต้องกับอัน
ดอกบัว
ดอกบัว
ดอกบัวเนาะ
แม่นว่าจัน
อ๋อพากันกั้งสาด
ข้าง
ขายของเลยนี่เนาะ
แม่นนั่งอยู่ในนี่
อ๋อ
นั่งอยู่ริมทาง
สองไอ้น้องบ่นี่
แม่นสองไอ้น้อง
ไอ้กับน้องกันบ่ ไผเป็นน้องไผเป็นอ้าย อันนี้เป็นอ้ายเจ้าเป็นน้องบ่
โดย
โอ้เจ้ามีไอ้น้องจักคนนะ
อ่า
จักคนไอ้น้องเจ้า
จะ สองคน
สองคนนี่
โดย
อ่า
อืมโอเคนะพี่น้องเนาะ
ไอ้น้องสองคน
ขายดีบ่มื้อนี้ ได้จักถุงแล้ว
ขายดีอยู่
ได้บ่บุญเมาบ่ได้บ่บุญ
อาย ฮะ
เมาซอยน้องน้อยเพิ่นเบิดเลยบ่น่ะ
ว่า อ่าก็สิซื้ออยู่หมักต้องนะว่าว่าวันจันทร์อยากบ่
ก็ ยังบ่บ่จันก็บ่ได้ค่อยกินเกลือปานใดพี่น้องเลยว่าสิลองได้คำบ่บุญซื้อก็
อ๋อ
<laughs> ซื้อซอยน้องน้อยเพิ่นแน่เนาะฮ้อนแดดซ้ำพี่น้องเอ้ย
โดย ก็สิซื้อซอยอยู่ก็สิเอาหมักต้องเนาะ
เออโดย
พอได้กินอันในรถในระหว่าง เดินทางมันอยากนอนนะว่าจันทร์
แม่นพี่น้องเอ้ย
อืมว่าจันทร์กินอยู่บ่ใช่ดอกบัวนี่
โอ้ยดอกบัวอันบ่จันบ่ค่อยมักปานใดพี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยมักเนาะ
มันคิว
โอ้
<laughs> บ่สำหรับว่าจันเองหรอกพี่น้องเนาะแต่ว่าบางคนก็มักเนาะแซ่บอันนี้พี่น้องเอ้ย
เลย แม่น
อืมเอาถ้าอยากซอยเพิ่นก็อยากซอยน้องน้อยเพิ่นก็ตามสบายเด้อบ่บุญเด้อ
โดยโดยเดี๋ยวว่าบุญสิช่วยเพิ่นอยู่เนาะ
โดยซอยน้องน้อยเพิ่นแหน่ อืมสนับสนุนการทำมาค้าขายของน้องเพิ่นแหน่เนาะ
โดยโดย
เออเข้าโรงเรียนอยู่บ่เจ้าก็ล่ะ
เข้า
เข้า
อยู่ปใดแล้วนี่
ปสาม
อยู่ปสามปสามปสองนี่
โดย
โอ้เรียนห้องเดียวกันเลยเนาะ
โดย เพิ่นออกมาขายของนี่เพิ่นก็ว่าอ่าเก็บเงินนี่ก็ไปให้แม่ถามว่าเพิ่นอยากได้หยังเพิ่นก็อยากได้เสื้อผ้าใหม่
เออ
แม่น อยากได้เสื้อผ้าใหม่เพิ่นว่า
โดย
<laughs>
เอาสนอขยันเด้อเด้อตั้งใจร่ำใจเรียนเด้อ
โดย
อืมพี่น้องอีกจักหน่อยก็ได้เปิดเทอมเข้าเรียนแล้วนี่เนาะพี่น้องเนาะก็หาเงินไว้ร่ำไว้เรียนนำ
แม่น โดย
โอ้พี่น้อง
หาเงินซื้อชุด
เอ้ยขยันน่าช่วยเหลืออยู่
อ่านักโรงเรียนเนาะ
เออเอาช่วยน้องน้อยเพิ่นแหน่บ่บุญ
โดยโดย
<laughs> โดยโดยเอา
อ่าซื้อสิซื้อหมักต้องกันเนาะบัดจันเนาะ
เดี๋ยวว่าจันไปส้นห่มถ่าก่อนฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โอ้เนาะ
<laughs>
เอาสาดกั้งใบเดียว
แม่นเพิ่นบ่มีเนาะเอาสาด
เดียวฮุบอยู่
โดยอ่ะซันอันละบ่าวสิเอาหมักต้องนำเด้อ
โดย
สองถุง เอาหมักต้องสองถุง อ่าเอาเอาเบิดก็ได้เนาะหมักต้องเนาะมา
โดย
สามถุงเด้อหมักต้องนี่ก็เอาดอกบัวนำหำ เอาดอกบัวมาให้ละบ่าว อ่าสัก สาม สามอันก็ได้ เลือกเลือกมาโลด เอาอันไหนก็ได้ ให้น้องดา ปิดดูเป็นบ่ ฮะ
ชี้เอาสองอย่างเลย
ฮะให้ถุงยางเด้ ถุงยางมาใส่กัน ช่วยกันเนาะสองคนไอ้น้อง ช่วยกันทำมาหากินพี่น้องเอ้ย ก็ ถ้าเราอ่ารู้จักทำมาหากินแต่น้อยเราก็ใหญ่มาเราก็สิบ่ลำบากเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่าเรามัวแต่อ่าเล่น อ่าแบบเด็กน้อยบ่รู้จักอ่าศึกษาการค้าขายเราก็
ไม่ถุงหนึ่ง
สิบ่ค่อยรู้ปานใดเรื่องค้าขายเนาะสำหรับอ่าเด็กน้อยบางคนก็ อ่าขายของบ่เป็นแล้วก็ขี้อายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าน้องเพิ่นสองคนนี่บ่ได้อายการ ทำมาหากินนะก็คืออ่าน่าสนับสนุนพี่น้องเอ้ยสำหรับอ่าเด็กน้อยขายของข้างทางเนาะเป็นเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าโอ้โดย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 เดี๋ยวอ้ายสิเอาเงินให้เด้อ
โดย
สี่สิบห้าพันบ่ครับ
โดย
โอ้ สี่สิบห้าพันเนาะอันอันนี้ สามอันสามสามสิบ
สามสิบ
สี่สิบสี่สิบห้าเนาะ
โดย
โดยอ่ะซะอ่า สี่สิบห้าแล้วอ้ายให้ตะบ่าวให้อ่าห้าสิบพันเนาะ
โดย
อ่ะ
ขอบใจ
โดย ห้าห้าพันก็ไปซื้อ น้ำซื้อในกินเด้อ ซื้อข้าวต้มขนมนี่แหละมากินนำกันนั่งขายของข้างทางนี่ก็คือละบ่าวบอกหั้นแหละก็เบิ่งรถเบิ่งรางแหน่เด้อสิข้ามถนนหนทาง
โดย
อ่าเพราะว่ารถใหญ่แล่นไปแล่นมาอย่าเพิ่งแล่นข้ามเด้แล่นข้ามมันอันตรายเห็นบ่รถแล่นไวคือหยังนี่ให้เพิ่นอ่าจอดแล้วก็อ่ารถข้างหน้าข้างหลังเราเบิ่งดีก่อนก่อนสิอ่าข้ามถนนเนาะ
โดย
อ่าจั่งใดก็สู้ๆเด้อขายให้เบิดไวๆขายดีๆเนาะ
โดย
โดยอ่ะละบ่าวก็สิไปแล้วเด้อซะก็ขายให้ดีดีๆเนาะโดยโดยอ่ะสบายดีน้องหล่ะสบายดีเด้อ
สบายดี
ดีสบายดีเนาะเอ้เนาะก็มีลูกค้ามาอ่าจอดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาจอดขายแล้วบัดนี้ก็ได้ขาย
เอามาเช้าได้บ่
ฮะก็ก็สิมีลูกค้าอ่าแวะจอดซื้อแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าน้องๆเพิ่นก็อ่ายืนขายอ่าเพิ่นก็มีต่อแหน่เนาะบางเจ้าก็อ่าต่ออ่าสามมัดซาวเนาะหรือว่าสองมัดสิบห้าพี่น้องเอ้ยก็ค้าขายก็มีการต่อรองกันแหน่เนาะก็น่าสนับสนุนสำหรับเด็กน้อยขยันพี่น้องเอ้ยอ่าจั่งใดบ่าวบุญก็สิต้องเดินทางไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มากันหลายคนเนาะอ่าเพื่อไปเพื่อมาพี่น้องเอ้ยเวลาก็อ่านับถอยหลังหรือว่านับไปหน้านะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรามาหลายคนมันก็แป๊บเดียวก็คือไวเนาะอ่านั่งแป๊บเดียวนั่งพูดคุยกับน้องๆเพิ่นก็อ่าบ่าวบุญก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณอ่าทางพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยไลก์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าเนาะจั่งใดบ่าวบุญก็สิเดินทางไปแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ไว้พ้อไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญสิต้องเอ่ยคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี